เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันทำกับข้าวให้
ไฟไหม้นี่ บัวอย่าเป็นอะไรนะเราขอโทษนะ
สวัสดีค่ะ
ไปเลย ไป นี่วันนี้เป็นโกโกวากันนะคะโอเคไปเดินค่ะลูกไป กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค เราอะเข้ามากันดีกว่านี่อยู่นี่นะ
อ้าวชิคกี้พายพาใครมาเยอะแยะเนี่ยทำไมแต่งตัวเหมือนเราเลย
ก็นี่ไงน้องสาวเราอะชาเลตไงและนี่ก็ใบบัวนี่ผมสวยใบบัวจะมาอยู่กับเราอะ2 อาทิตย์นะโรงเรียนปิดแล้วเขาอะก็จะมาช่วยเลี้ยงน้องใบบัวเธอไปเอานมให้น้องหน่อยสิ
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะเนี่ย เขาจะได้ช่วยผมสวยไง
โอเค ก็ได้
หุยงานน่ะใบบัว เลี้ยงน้องโกโกวาตัวน้อยหน่อยนะโอ้ยมาให้พี่ใบบัวอุ้ม นี่ไงโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้ มีโกโกวาเยอะเลย
หุยตัวไหนน่ารักที่สุดอะทิ้งคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะนี่ 1ผมสวย2ชาเลต3ใบบัว
อ่ะใบบัวชิคกี้พายอ่ะบอกให้เธอเลี้ยงชาเลตเพราะงั้นเธอเป็นคนเข็นเลย
เธอก็เข็นสิ
ไม่เอาอ่ะก็ชิคกี้พายบอกว่าเธอจะมาช่วยเลี้ยงก็ต้องเป็นหน้าที่เธอสิถ้าเธอไม่เข็นอ่ะฉันจะฟ้องชิคกี้พาย
เออ เข็นก็ได้ ชาเลสนุกไหม
ชาเลตขา มีคนมาช่วยเลี้ยงจะได้ไม่เหนื่อยใช่ไหมชาเลต เธอเดินช้างั้นฉันไปรอข้างหน้านู่นนะตามมาเร็วๆล่ะ
ชาเลตผมสวยอะเราอุตส่าห์มาช่วยเลี้ยงเธอ ให้เราเลี้ยงเธอคนเดียว ดูสิเห็นกับตัว ไม่ชอบมันเลยอะชาเลตไปกันดีกว่า
ชาเลตเรามาต่ออันนี้นะ
เธอพูดเหมือนกับชาเลตมันรู้เรื่องเนี่ยเขายังเด็กอยู่ตอบไม่เป็นหรอก
ถึงเขาเด็กเขาก็รู้เรื่องน่ะเธอนั่นแหละไม่รู้อะไรเลย
ว่าฉันเหรอ เนี่ย
โอ๊ย
นี่
โอ๊ย โอ๊ยนี่ทำอะไรของเธอเนี่ยนี่หยุดนี่ นี่หยุดหยุดโอ๊ย เธอกล้าโยนของใส่เราเหรอ
อ้าวที่เธอยังกล้าใช้ฉันให้ฉันดูชาเลตคนเดียว
เธอเถียงฉันฉันจะฟ้องชิคกี้พาย
ฉันก็จะฟ้องชิคกี้พาย ผมสวยทำไมเธอใช้แต่ฉันล้างห้องน้ำทำไมเธอไม่ทำอะไรเลย
แหม เธอมาอยู่แค่ไม่ถึงวันกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอใบบัว
ถึงเธอจะอยู่นานหน่อยนะ ถ้าชิคกี้พายรู้อะว่าเธอขี้เกียจอย่างเนี้ย เธอไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้หรอกผมสวย
เธอจะลองดีกับฉันใช่ไหม
อย่านะผมสวย
นี่เธอทำอะไร
ไม่เปล่านะชิคกี้พายไม่ได้ทำอะไร
เขาจะทำร้ายหนูค่ะ
ไม่ใช่นะชิคกี้พาย ผมสวยไม่ได้ทำ
นี่เธอจะแก้ตัวเหรอผมสวยฉันน่ะเห็นกับตา ใบบัวไม่เป็นอะไรใช่ไหม ชาเลตอยู่ไหนอะ
หนูให้ชาเลตนอนค่ะ
งานหน้าหนูไปอยู่กับชาเลตที่ห้องก่อนเดี๋ยวฉันตามไป
ค่ะ
นี่ผมสวยน้องเขาอะมาอยู่ยังไม่ถึงวันอะทำไมเธอทำแบบนี้
ชิคกี้พายไม่รู้หรอกว่าเด็กคนนั้นน่ะมันร้ายขนาดไหนเอามาทำไมผมสวยไม่ชอบเลย
ก็บอกแล้วไงว่าเขาอะจะขอมาอยู่ที่นี่สัก2 อาทิตย์แล้วเขาอะจะช่วยเลี้ยงน้องและทำความสะอาดบ้าน
แต่ผมสวยอะทำเองหมดเลยนะเลี้ยงน้องผมสวยก็ทำคนเดียวล้างห้องน้ำผมสวยก็ทำคนเดียวไม่เห็นเขาช่วยเลย
ไม่เป็นไรหรอกเธอก็ ทำใจหน่อยละกันแต่ว่าต้องรักกันนะไม่รักอะไม่ได้ งานอะที่เหลือเธอทำไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันน่ะไปดูใบบัวก่อน ผมสวยนะผมสวยอย่าทำอีกนะ
ใบบัวนะมาอยู่ไม่ถึงวันอะทำเราโดนชิคกี้พายบ่นสักหูชาเลย คอยดูนะเราจะเอาคืนให้สาสมเลยให้อยู่ไม่ได้ให้ต้องหนีกลับไปก่อนเลย อยากจะลองดีกับผมสวยใช่ไหม ได้ เจอฤทธิ์ผมสวยหน่อยเป็นไงล่ะ เริ่มปฏิบัติการได้ เหลือแค่รอเวลาแล้วเราก็จะได้เริ่มแผนสักที
ใบบัว ไม่อยู่นี่นี่ ใบบัว ไม่อยู่อ่ะหลังบ้านก็ไม่มี สงสัยจะอยู่ห้องโน้นแน่เลยอ่ะ ผมสวยนะผมสวย ผมสวย ห้องนี้ก็ไม่มี เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ปวดฉี่
เฮ้ย ชิคกี้พาย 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 ชิคกี้พายโอ๊ย ทำไมชิคกี้พายเป็นลมอะชิคกี้พาย ชิคกี้พายโอ๊ยผมสวยไม่ได้ตั้งใจอะผมสวยขอโทษ ชิคกี้พาย งั้นพาไปนอนบนเตียงก่อนแล้วกัน ชิคกี้พายผมสวยขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะงั้นให้ชิคกี้พายพักไปก่อนแล้วกัน คงไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง
ผมสวย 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 ฉันอยู่นี่ไงเธอได้ยินฉันไหม นี่ทำไมเธอทำแบบนี้กับฉันน่ะ ผมสวย ฟังฉัน ผมสวย ฉันอยู่นี่ ได้ยินฉันไหม ผมสวย ได้ยินฉันไหม ผมสวย ฉันอยู่นี่ นี่ ฉันได้ยินที่เธอพูดหมดแล้วนะ ได้ยินฉันไหม
ชิคกี้พาย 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 เมื่อไหร่ชิคกี้พายจะตื่นเนี่ย นี่ก็เย็นแล้วนะ ทำไมไม่ตื่นสักที ชิคกี้พาย ผมสวยขอโทษ ผมสวยไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ก็ผมสวยจะแกล้งใบบัว แต่ไม่รู้ว่าชิคกี้พายเข้ามานี่นา ชิคกี้พาย ตื่นเถอะนะ
ผมสวย
ชิคกี้พายเป็นแบบนี้แล้ว
ฉันอยู่นี่ไงเธอได้ยินฉันไหม
ผมสวยไม่สบายใจเลยอะ
นี่ทำไมเธอทำแบบนี้กับฉันน่ะ
Chickypie อย่าเป็นอะไรเลยนะ
ผมสวย ผมสวยฉันอยู่นี่ จะไปไหนล่ะผมสวยผมสวยกลับมาก่อน ผมสวยฉันอยู่นี่
ชิคกี้พายทำไมไม่ตื่นสักทีล่ะ จะนอนอะไรนานขนาดนี้ ตั้งหลายชั่วโมงแล้ว
ทำไมผมสวยถึงเศร้าอย่างนี้ เป็นเพราะเราหรือเปล่า ต้องไปปลอบผมสวยดีกว่า ผมสวยฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะ เป็นเพราะฉันใช่ไหม
ก็ใช่น่ะสิ เป็นเพราะเธอคนเดียว
เราจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
ตอนเนี้ยชิคกี้พายอะนอนอยู่ข้างบนนู่น
ชิคกี้พายเป็นอะไรหรอ
ก็เป็นเพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้ชิคกี้พายอะต้องนอนอยู่บนห้อง
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็ฉันบอกว่าเป็นเพราะเธอไง เธอออกไปเลย ฉันอยากอยู่คนเดียว ออกไป
เฮ้ยผมสวยอ่ะ ไม่ลงมาเลย ขึ้นไปดูมันหน่อยดีกว่า สงสารผมสวยจังเลย เดี๋ยวเราอ่ะไปเตรียมอาหารให้ผมสวยกันดีกว่า
เธอทำอะไรอ่ะ
อ้าวผมสวยลงมาแล้วเหรอ ฉันทำกับข้าวให้
ไฟไหม้นี่
ช่วยด้วยผมสวย
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
จะทำกับข้าวให้เธอไง ฉันไม่ได้ตั้งใจ
นั่งตรงนี้เลย เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันน่ะจะทำกับข้าวให้เธอ
ฉันไม่ได้ขอให้เธอทำซะหน่อย ต่อไปเนี้ยเธอไม่ต้องกินอะไร เพราะฉันอะไม่อนุญาต จำไว้นะ เธอห้ามกิน ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน
ค่ะ ฉันทำผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย เริ่มหิวแล้วว่า ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย ผมสวยฉันกินด้วยได้ไหม ฉันหิวมากเลยอ่ะ นะ
ได้สิ แต่ฉันมีข้อแม้นะ เธอจะต้องไปถูบ้านแทนฉัน
ได้สิ ได้สิ
งั้นน่ะ อ่ะ
ขอบคุณนะผมสวย ทำไมเหนื่อยแล้วก็ร้อนจังเลยอ่ะ ทำไมเหมือนเรา เหมือนเวียนหัวอย่างเนี้ย
ใบบัวเธอเป็นอะไรอ่ะ ใบบัว ใบบัว
ผมสวย ฉันรู้สึกเหมือนฉันหน้ามืดอ่ะ
หุยตัวร้อนมากเลยอ่ะ งั้นฉันจะพาเธอไปหาหมอนะ ใบบัว ใบบัว อย่าเป็นอะไรนะ เราขอโทษนะ ที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้
ญาติคนไข้ไปรอข้างนอกนะคะ เดี๋ยวขอคุณหมอตรวจแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมาดูผลพร้อมกันเลยนะคะ
เขาเป็นอะไรคะคุณหมอ
เท่าที่คุณหมอเช็คดูแล้ว น้องเขาไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ เกิดจากการอ่อนเพลีย น้องไม่ได้ทานข้าวอะค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณหมอขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ใบบัว ใบบัวเราขอโทษเธอจริงๆนะที่แกล้งเธออะ
ไม่เป็นไร
เธอไม่โกรธเราใช่ไหม
ใช่ ไม่เป็นไร เราไม่โกรธเธอหรอกผมสวย
ขอบคุณนะใบบัว
แค่เนี้ย ฉันก็มีความสุขแล้ว